กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟ Work Roleplay นะครับผม ตอนนี้อ่าเราก็อยู่ในเซิร์ฟแล้วครับ อ่าขั้นตอนการเข้ามาขั้นแรกเราต้องไปกรอกไว้ ได้ที่ Discord นะครับผม อ่าหลังจากที่เราเข้าเกมมาก็กด H นะครับเพื่อเปิดกระเป๋า กด E นะครับจบลงนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาก็จะมี น้ำนะครับ แล้วก็พิซซ่า แล้วก็กระชาฟองนะครับ เราไปที่จะเปิดกระชาต่อเรียกที่กระชานะครับแล้วก็กด นะครับปึ๊บ รอสักครู่นะครับแล้วเรารอ รอให้ได้นะครับปึ๊บ นี่นะ ก็รอครับแล้วเราก็ลุ้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตังมาสองพันนะครับ ก็เปิดดูได้ ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ทำ รอบนี้ผมได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ผมบวกมาห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราสุ่มอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ เพื่อซื้อโทรศัพท์นะครับ กด N นะครับ แล้วเราก็เลือกที่โทรศัพท์นะครับ ทำการซื้อนะครับ เพื่อเอาไว้ติดต่อกับเพื่อนหรือแบบเราเดินไปแล้วไปรู้จักเขานะครับ แล้วมันเหลืออยู่สองพันแล้วก็ซื้ออ่าพวกนี้อ่าซื้ออุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ซื้อก็ได้ นะครับแล้วเราก็เดินมาตรงนี้ ซื้ออาหารเพิ่มครับสำหรับใครที่อยากทำงานยาวๆโอเคนะครับครับหลังจากที่เราซื้อของหรือซื้ออะไรเสร็จนะครับเราก็จะวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นรถให้เราเช่าเอ้ยไม่ใช่ให้เช่าให้ขี่ฟรีๆเลยนะครับเอาไว้ทำงานนะครับผมสำหรับเด็กใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือที่เบิกรถนะครับ เราเอ้ยไม่ใช่ที่เช่ารถนะครับ เราจะเช่าหรือไม่เช่าก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ารถตรงนู้นหมดยังไงเราก็ต้องเช่าตรงนี้นะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ตรงนี้คือที่เรียกรถส่วนตัวนะครับ กด Y แล้วก็มันจะขึ้นเลยนะแต่ตรงนี้ผมไม่มีนะครับสำหรับใครที่มีกำลัง โอ ซี ก็ สามารถ ซื้อกาชาได้เลยนะครับผม กาชารถนะครับ การันตีรถ หนึ่งพัน แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปทำงานนะครับ แล้วก็ไปทำใบขับขี่ด้วยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นแนว roleplay นะครับ เราต้องมีใบขับขี่ครับ ถ้าเราไม่มีใบขับขี่เราอาจจะ ตำรวจนะครับ หรือปรับเงินเราได้นะครับ ผมก็พาไปทำใบขับขี่นะครับ ไปที่สอบใบขับขี่เลยนะครับ ไปเลยนะครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนถึงเลยแล้วกันนะครับผม ไปเลยก็มา ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ย แล้วมาก็ขี่ไปทางนี้เลย ชุบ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 ก็เลี้ยวมาตรงนี้นะครับผม โอเคเลยครับแล้วก็จอดตรงนี้เลยนะครับ โอเคเลยครับ ถ้ามันเป็นรถส่วนตัวเราก็ล็อกไว้ได้ก็ดีครับ เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกด Y นะครับ แล้วเราก็ไปสอบใบขับขี่ได้เลยนะครับ เราจะพิมพ์ว่าสอบใบขับขี่หรือกด N ก็ได้นะครับกดเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ เออไม่ใช่ดิเออพิมพ์ว่า ใบขับขี่นะครับปึ๊บ สอบกด N กันเลยครับ โอเคนะครับแล้วเราก็กด N start เลยนะครับ เอากด ระบายออกไป แล้วเราก็ขี่ห้ามเกิน หนึ่งร้อยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็ดูความเร็วรถเราได้นะครับว่าเราขับเกินไหม อ่าสำหรับใครที่อยากได้ตัวเกมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าผมจะตัดไปตอนที่ใกล้จะเสร็จเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำใกล้ที่จะเป็นใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะปึ๊บนะครับ จอดได้เลย นี่นะครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะหักเงินเราไปหนึ่งพันนะครับผม สำหรับใครที่อยากเช็คใบขับขี่แล้วก็กดนี้นะครับ แล้วก็ story นะครับปึ๊บ สักครู่นะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับคนที่มีใบขับขี่นะครับผม อ่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับคนเลยยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินลงมาเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำงานนะครับ แล้วก็อัพ จี พี เอส เหมือนเดิมเลยนะครับ จี พี เอส นะครับผม ไปที่งานถูกกฎหมายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวงานก่อสร้างแล้วกันนะครับ ก็เรียกงานก่อสร้างได้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็ไปเลยนะครับประเทศนี้ขับเลนขวานะครับอย่าขับเลนซ้ายนะครับ เดี๋ยวโดนตำรวจจับเอานะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปตอนถึงเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะครับ ไปนี้ผมก็มาได้ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เลี้ยวไปตรงนี้เลยนะครับปึ๊บตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บมาแล้วนะครับปึ๊บ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับเราก็จอดรถไม่เป็นระเบียบด้วยนะครับ นะครับเราก็จอดมาตรงนี้นะครับปึ๊บ ก็เดินมานะครับ ตรงนี้นะครับ กด N นะครับหนึ่งรอบปึ๊บ อุ้ยไม่ใช่ดิเราต้องพิมพ์คำสั่งนะครับ ครับก่อสร้างนะครับ เราก็กดเถอะเรียบร้อยนะครับ แต่จากนั้นเราก็ไปที่วงสีแดงนี่นะครับหรือจุดสีแดงนั่นแหละปึ๊บแล้วมันก็จะยกของขึ้นมานะครับ เราก็เดินไปนะครับ ไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ชึบปึ๊บเราก็จะได้รอบละห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ชอบทำงานแบบได้เงินเลยนะครับ ก็คือทำงานแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นอีก งานหนึ่งก็คือแบบเราจะไปฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะ พาไปเลยนะครับปึ๊บ แล้วถ้าเราจะเลิกทำงานนะครับเราก็เดินตรงนี้เลยนะครับ ก็ ครับ หยุดก่อสร้างนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ จากนั้นเราก็วิ่งมาขึ้นรถนะครับปึ๊บ ขึ้นรถนะครับ วิธีเดิมเลยนะครับครับ จี พี เอส นะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เรียกงานนะครับจะมี อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู เก็บหอยแล้วกันนะครับ จะได้ใกล้ๆเราจะไม่ไกล โอเคนะครับปึ๊บ ก็ไปได้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปตอนที่ใกล้จะถึงเลยแล้วครับผม ผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับปึ๊บ ไปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นจุดทำงานนะครับผม จึ๊บเบรกเลยนะครับ ลงรถได้เลยนะครับ แล้วก็เดินไปเลยนะครับ นี่ครับ มาตรงนี้แล้วเราก็กด N ได้เลยนะ แล้วจากนี้ก็เก็บให้เต็มกระเป๋าเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเก็บแค่ห้าอันนะครับผม อ่าผมจะรีวิวงานแค่คร่าวๆก่อนนะครับผม เราก็เก็บให้ได้สักสามสี่อันหรือแบบเต็มกระเป๋าเราเลยนะครับอ่าผมจะเก็บให้ดูแค่ หนึ่งสองอันครับอันนี้ก็ ไม่เยอะมากครับ โอเคครับ อ่าหรือเก็บสักสามอันแล้วกัน นี่ครับ ตอนนี้ก็มีตำรวจแล้วนะครับ ประมาณ สองเอ้ยไม่ใช่เลยสี่ห้าคนได้นะครับ แล้วก็ช่างอีกสองแล้วก็หมออีกนะครับ แต่ว่าหมอเขาไม่น่าจะไม่ออนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเก็บได้เต็มกระเป๋าหรือเก็บตามความพึงพอใจของเราแล้วนะครับ ก็ทำการพับ จี พี เอส เลยนะครับ แล้วก็กดสถานที่ทั่วไปนะครับผม แล้วก็ไปตลาดกลางได้เลยนะครับผม ปึ๊บไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็จอดรถอยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ารถยนต์ต้องจอดอ่าเทียบฟุตบาทนะครับ แล้วก็กระโดดข้ามเข้าไปเลยนะปึ๊บ ครับ เออผมไม่แน่ใจว่าหอยมันอยู่ฝั่งไหนนะ อันนี้หรือเปล่าอันนี้แอปเปิ้ล น่าจะอยู่อีกฝั่งนะครับ อันนี้เปล่า ขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมจามนะครับ อ่านี่นะครับ หอยนะครับกด N นะครับ ก็กดขายได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ราคาตลาดแล้วก็ เดินมาตรงนี้เลยนะครับ กด N นะครับผม นี่นะครับราคาตลาดนะครับ เอ่องานที่อยากถ้าเราเน้นอยากได้เงินเยอะๆนะครับผมแนะนำให้ไปทำงานประกอบรถยนต์เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เยอะๆก็ทำงานพวกที่แบบ เก็บได้เยอะๆนะครับกระเป๋าเซิร์ฟนี้เต็มห้าสิบชิ้นนะครับผม อ่าหลังจากที่ผมพาดูรีวิวงานแล้วผมก็พาไปดูระบบต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบนอนเตียงนะครับ เอารถหาย โอ้นี่ไงครับมีที่ เช่ารถอยู่ ก็เดินเช่ารถตรงนี้ได้เลยนะครับ กด กด Y อ่าปึ๊บนี่นะครับ แล้วการกด N start เหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ทำการขี่ เดินไปเลย นะครับปึ๊บเราก็ถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หาที่จอดรถนะครับอ่าเราต้องจอดรถฝั่งนี้นะครับ จอดประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับปึ๊บแล้วเราก็ลงมาได้เลย หลังจากนี้เราก็วิ่งเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะครับนี่นะครับคือช่างนะครับแล้วก็ตำรวจนะครับแต่เขาไม่เข้าเวรมั้งยังไงก็ไม่รู้นะแล้วก็ปึ๊บโดดเข้ามา ปึ๊บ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 แล้วก็กด Y นะครับ จากนั้นเราก็ เดินมาฝั่งซ้ายกัน ให้ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ขึ้นมานะครับ นี่นะครับเป็นที่นอนเตียงนะครับแล้วก็ทับ ไอ ซี ยู ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เลือดผมเยอะอยู่ไม่จำเป็นต้องนอนนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อาบน้ำแล้วก็ที่นอนนะครับเซิร์ฟเวอร์นี่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีที่นอนแล้วก็ที่อาบน้ำด้วยครับสังเกตหลอดด้าน ซ้ายมือได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ปึ๊บกระโดดข้ามไปเลยนะครับปึ๊บมาตรงนี้เลยนะครับ เออวิ่งไปเอารถก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อาบน้ำก่อนเหมือนกันนะครับครับ จี พี เอส นะครับเหมือนเดิม กดตกลงนะครับแล้วก็เลือกไปที่ห้องน้ำสาธารณะนะครับปึ๊บ แล้วก็ทำการขี่ไปได้เลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็จะขอตัดคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาใกล้จะถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เกิดเอ่อไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับอยู่ดีรถหายนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับอ่าเราก็เดินมาตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บ นี่นะครับเป็นห้องน้ำเลยนะครับเดินเข้าไปแล้วก็กด N ได้เลยนะครับสำหรับใครที่รออาบน้ำหมดนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านเปลี่ยน skin เลยนะครับอ่า มีใน จี พี เอส นะครับทัก จี พี เอส ได้เลยนะครับแล้วก็ Enter ปุ๊บร้านเปลี่ยนเสื้อผ้านี่นะครับกดปุ๊บไปเลยไปได้เลยนะครับ คือเราก็วิ่งไปเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันกับที่อาบน้ำนี่แหละนะครับ เดี๋ยวหลังจากดูร้าน skin แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่าร้านเอ้ยไม่ใช่ที่นอนนะครับ เราก็วิ่งก่อนนะครับตอนนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับหลังจากที่เราวิ่งมาถึงแล้วเราก็ทำการกด Y นะครับ นี่นะครับปึ๊บ แล้วก็มากด N ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ skin ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะออกก่อนนะครับเพราะว่าตังค์ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ดูที่นอนกันเลยนะครับ ผมจะขอตัดภาพไปถึงไปตอนที่ถึงที่นอนเลยนะครับผม เจอกันนะครับนี่ผมก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เชื่อจอดรถได้ นี่นะครับเราก็กด N เพื่อนอนได้เลยนะครับผม เออผมบอกทุกคนไปแล้วหรือยังครับว่า ไอ้จุด นอนนี่มันจะ อยู่ที่บาคาร่านะครับผม นี่นะครับบาคาร่านะครับผม ถ้าใครที่อยากเล่นบาคาร่าก็เดินมา ไปครับโอ้กดไปครับ นี่นะครับบาคาร่านะครับผม เราก็เลือกฝั่งนั้นเลยนะครับจะเป็นให้ดูหนึ่งร้อยนะครับปุ๊บแล้วก็รอเวลาตรงนี้หมดนะครับผม เวลาจะหมดเลยนะครับผม นี่นะครับแล้วมันก็จะเปิดไพ่นะครับปุ๊บ สองนะครับปุ๊บ อ่าเสมอนะครับถ้าเสมอก็คือต้องลงตรงนี้นะครับชนะครับ ก็แสดงว่าผมโดนกินนะครับผม ก็ผมจะพาไปดูจุดทำงานผิดกฎหมายนะครับผมสำหรับใครที่ชอบทำงานผิดกฎหมายนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึงที่นั่นเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดแมปไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการกด F เข้ามานะครับแล้วก็ข้ามกำแพงไปได้เลยนะครับเห็นไหมครับก็จะมีจุดจกปูนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าสำหรับใครที่อยากจกก็ต้องมีเลเวลสามนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอทับปกกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ